สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับปอนและ The Sims 4 กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรนี่ไหม ปอไปเล่นหลังไมค์มาเว้ย เพราะว่าปออยากจะเพิ่มจำนวนสมาชิก ชมรมหาเงินของเราเนาะ ปอก็เลยไปเล่นหลังไมค์หาเงินมาต่อเติมบ้าน แล้วทีนี้เต้าหู้ป่วยทุกวันปอเสียเงิน 750 750 750 จนปอรู้สึกแบบว่าเฮ้ยไหนๆเราก็มีเงินละ เราก็ซื้อเครื่องตรวจเองเลยแล้วกัน เพราะยังไงเราก็จะเป็นสัตวแพทย์อยู่แล้ว เราจะเปิดคลินิกอยู่แล้ว เรารักษาสัตว์ได้ เราก็รักษาลูกเราเองเลยให้มันจบๆ ปอก็เลยซื้อมาตั้ง
So.
แล้วก็ขยายบ้านออกมาเนาะ ตอนนี้น้องก็คือมีเงินอยู่ 27,381 บาทนะคะ เป้าหมายไม่ไกลแล้วทุกคน เพราะว่า พอเรามีขาตั้งวาดรูปเยอะๆเนาะ แล้วพอเราเรียกเพื่อนมา ดูดีในกระเป๋าอ่ะ คือแบบมีรูปอยู่ 34 รูปแล้วอะ ขายแป๊บเดียวก็น่าจะซื้อคลินิกได้แล้วมั้งเนี่ย ที่นอนของน้องน่ารักไหม เนื้อกับไข่ดาว น่ารักเนาะ
Here.
ว่าแล้วเราก็มาขายรูปต่อดีกว่า
B.
ดูสต็อกรูปเราดิ
The Bishi Penoisa Moikaform, huh?
รูปเราเยอะมาก ปอว่าไม่ต้องเปิดชมรมก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
Wokaru. Imanu Benaku.
ขายหมดนี่ก็ซื้อคลินิกได้แล้วปะ
Habisa.
จากที่ปอยืนขายรูปมาอย่างยาวนานตอนหลังไมค์เนาะ
Yamanu.
ปอรู้สึกว่าถ้าเราตั้งราคาที่
Ah.
300อ่ะ
Shisna.
เราจะขายไม่ค่อยออก
Dopika. Panabi.
แต่พอเราตั้งเป็น 200 เนี่ย
Ah, a flush.
จะขายได้เยอะกว่า
<laughs> Glanu.
โอเค ลองดูนะ
Ah.
อันนี้ตั้ง 200 นะเนี่ย
Vanuwatsolanu. Inaplavar.
คนนี้โทรมาบ่อยจังเลย ตังเมขอบคุณที่แนะนำให้ฉันออกไปเที่ยวนะ โอเคจ้ะ
Konozoi Sneeve.
วิแม่น้อย ทำไมเหงาหงอยอย่างเงี้ย
Mm-hmm. Huh.
เฮ้ยมาขายของดี
Hmm? Huh. Ingao.
นี่เริ่มขายได้รัวๆละ อู้ มารัวๆ มารัวๆ
Omiva.
ต้องตั้งที่200จริงๆด้วย
Fune.
โอเคไปกินข้าวกันดีกว่า
Miax.
แดงเลยอะ ขาวก็หมดนะ อันนี้ลูกสาวของครอบครัวตระกูลก๊อตนั่นหรือเปล่าคะ
Waxolanu. Inaplavar.
ชื่ออะไรนะ
Zagalazi.
แคสแซนดราปะ
Peace. Camus.
ใช่ไหม ทำไมแบบเรา
Pain trip.
เราชี้ชื่อเขาไม่ขึ้นน่ะ
Mishef.
อันนี้ไงแคสแซนดราจริงๆด้วย
Yikla Ori. Yam. Nopsa.
เอาแต่แคสแซนดรามิยาซากิไม่ใช่ตระกูลก๊อตเหรอ
Sapido Hebene. Flupiaspa.
เฮ้ย ไฟไหม้ เดี๋ยว ออกมา ทำไมสัญญาณไม่ดัง ตายแล้วโทรเรียกดับเพลิง โทรเรียก โห กว่าจะดัง ห้ามไม่น้องเด็ดขาดนะ ทำไมมันวุ่นวาย <laughs> ทำไมฉันเล่นบ้านไหนไฟก็ต้องไหม้ฮึ โอ้ย คุณดับเพลิงมาเร็วนะรอบนี้ ฉีดเลยค่ะ โอเค เขาไม่ยืนค้างเหมือนตอนรอบเราเล่นแตงหวานแล้ว
Finuza.
ขอบคุณนะคะ โห ให้เงินแค่94 บาทเนี่ยนะ อะซื้อ เราได้กินข้าวหรือยัง สงสัยเราต้องซื้อเตาใหม่ให้น้องไหม ไหนๆเราก็แบบ มีเงินแล้วอะ เราก็ซื้อของดีๆให้น้องหน่อยแล้วกัน 13,000 เอาแพงไป เอาสักเท่าไหร่ดี อ่ะ 3,000 ละกัน ทำไมเสียงต้องสั่น <laughs> ทำไมเสียงต้องสั่น <laughs> ไม่เป็นไร เราขายรูปได้ เงินดีอยู่แล้ว มาปรุงอาหารใหม่ โอ้ยข่าวก็หิว
Erks.
ง่วงนอนอีกต่างหาก
Ponza. Jeffana Gore. Gorga.
นางเทอะไรคะ
Quimbo Lorray. <laughs> Oh, Yibs.
แคสซันดราคนนี้แต่งงานแล้ว
First Pabelno.
หรือว่าเพราะแต่งงานกับคนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นนามสกุลมิยาซากิ
Debo. Oh. Oh, Isa.
เออแน่เลยนี่ไง เพราะว่า
No, Shifa.
แฟนเขานามสกุลมิยาซากิอ่ะ
Ugh. Aflin, Pavona Bush,
แคสซันดราแต่งงานซะละ
Ladita, Arabra, Roy, huh?
ว่าจะไปดองกับตระกูลก๊อตซะหน่อย เป็นเองดู แล้วไวนอนสิลูก หนูเป็นไรอ่ะ ทำไมน้องดูเศร้าจังเลยอ่ะ ทำไมน้องดูแบบหงอยๆอ่ะ หนูไม่สบายหรือเปล่า อาชีพเสริม ขายพวกพืชพันธุ์ต้นไม้
<laughs> Ah, huh.
ขายภาพต่อสักนิดสักหน่อยสิ เป้าหมายวันนี้เอาที่เท่าไหร่ดีทุกคน 50,000 ไหม น่าจะถึงนะ เฮ้ย ไม่ถึงซะละ เราต้องตั้งสูงๆไว้ก่อน อุ๊ย มอบจุมพิษ แบบพิเศษ <laughs> ไหนขอดูหน่อย
Ina Bush. In a cleave. Saba. Prita Flimabor?
ไหนมอบจุมพิษแบบพิเศษเร็ว
Huh? Huh? Oh.
เอ้ยเดี๋ยว ขอดูก่อน
Lafara. Uh-huh.
ทำไมมือเป็นอย่างนั้นบั๊กหรือเปล่า
Eva.
โห มากินโอเค มากิน
Ah.
เราก็ไม่มีความสนุกนะ เอ้ย เรามีทีวีนะ บ้านเรามีทีวีแล้วนะทุกคน ทีวีเพนกวินน้อย ทุกคนรู้สึกเหมือนปอไหมคะว่า ตังเมอ้วนขึ้น ใช่ไหม เพราะตอนแรกปอให้น้องกินแต่พวกของหวานที่ว่ามันของฟรี หรือเปล่านะ เอ้ย มันเป็นไปได้สูงนะ แย่ละ เราไม่มีเงินซื้อที่ออกกำลังกายซะด้วย
Ah.
เราต้องไปฟิตเนสปะ เดี๋ยวรอตอนเช้าแล้วเราพาน้องไปฟิตเนสกันดีกว่าค่ะ น้องอ้วนไม่ไหวแล้วเนี่ย โหฝนตกนะ กำลังว่าจะมาขาย เอามาขายอีกสักรอบสิ เราต้องรีบหาเงินนะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ 50,000 นะในคลิปเนี้ย เราต้องได้นะ ได้2ภาพแล้วนะคะ
Hmm.
สต็อกเราแน่นมากบอกเลย
New.
เฮ้ยอย่าพึ่งนอน อย่าพึ่งนอนนะ ขอร้อง มานี่ก่อน มานี่ก่อน เอ๊ะ ทำไมภาพนี้มัน
Sharnoof. Dorna.
ไม่มีรูปอะไรเลยคะ
Guru.
มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
Miaxa.
เหมือนเอาภาพ
Hmm.
เปล่ามาขาย จะมีคนซื้อไหม ลองดูสิ
Ah.
เอ้า พังอีกแล้ว ซ่อมสิจ๊ะ เอ้ย ไม่จ้าง ไม่จ้าง ไม่จ้างนะ ซ่อมเอง ซ่อมเอง เราคือหญิงแกร่งอยู่แล้ว คุณต้องการที่จะไปเดทกับฉันไหม อุ๊ยเขาชอบเราเหรอ เราจะไปเดทกับเขาดีไหมคะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักด้วยอะ อ่ะเราไปเดทกับเขาหน่อยละกัน เขาชวนเรามาเดทที่ไหนเนี่ย
Vanarla.
อ๋อ อันเมืองแต่งงานหรือเปล่านะ ที่เราพาพวกโปโกจังมาฉลองเรียนจบอะเออใช่ใช่ อ๋อ พามาที่สวยนะ แล้ว ยังไงคะ มันก็ไม่มี quest อะไรให้เราทำซะด้วยสิ โอ้ไม่พอ เลย
La la la
ว่าฝึกซ้อมร้องเพลงหน่อยเผื่อแบบพอร้องพอเราก็จะมาร้องหาติปอย่างเงี้ย
la fi fi de na
แต่ว่าตอนนี้คือไม่น่าได้ติปนะ
Scoopy
โอ้โห เสียงสูงมากแม่
Ah ah ah.
โหต้องออกมาไกลๆ ไม่งั้นได้ยินชัดเกินไป อุ้ยนี่ไงเราได้เงิน2 บาท <laughs> จากคู่เดทของเรา
Fide na ah
อู้เราได้เงิน2 บาท 2 บาทรัวๆเลยอะ
ah T
เออดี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 แฮะดี
D La
คือเขาให้เงิน แบบ
C Do
ขอร้องให้เราหยุดอย่างนี้หรือเปล่า
Ah
เขามาให้เงินเรารัวๆเลยอะคนละ2
ah
บาท2 บาท ขอร้องหยุดร้องเถอะอย่างนี้หรือเปล่า
Lor Benor Vorb
ฮะ
E
ฉันเดาว่านี่เป็นการบอกลาอย่าโทรหาฉันอีกตลอด
La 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 la.
ไปเอ๊ะ หมายความว่าไง คุณชวน ฉันมานะคะ
Debani, Bloma, Floma, Sloan, la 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 la.
หูคนนี้ให้เรา 4 บาท ไหนๆเราก็ออกมาข้างนอกละ เราพาน้องไปฟิตเนสดีกว่า เออไหนเรามาทำอะไรดีนะ มาที่สปานะคะ อยากมาแบบฝึกโยคะ อ่ะนี่ไง มา เล่นโยคะแล้วมันผอมไหมทุกคน หรือเราต้องไปวิ่ง แต่โยคะมันก็ออกกำลังกายนะ มันก็น่าจะผอมได้แล้วเนาะ อุ๊ย ฉันว่าฉันไม่สบายแล้วล่ะ ว่าจะไปเดินเทศกาลชูรสเครื่องเทศหาอะไรร้อนๆกินหน่อย เผื่อว่ามันจะละลายเชื้อโรคในตัวของฉันได้บ้าง จะไปด้วยกันไหม <laughs> เออทุกคน ตอนที่ปอไปเล่นหาเงิน ตอนที่ว่าไม่ได้อัดอะเนาะ คือคาเล็บเขามาเป็นเหมือนเป็นลูกค้าเราเว้ย แล้วเขาก็มาคุยกับเรา แล้วจากนั้นวันต่อมาเขาก็มาหาเราที่บ้าน เออเราก็คุยกันจนแบบตอนนี้ค่าความสนิทคือ สูงมาก ก็เลยกำลังคิดว่าเฮ้ยเราจะจีบแวมไพร์สุดหล่อที่เราไปโมหน้ามาดีหรือเปล่า กำลังคิดอยู่นะ คือตอนนี้ไม่ได้จีบเขานะ แต่เขามาชวนเราไปเที่ยวอ่ะ ไป <laughs> ไม่ออกแล้วกำลังกงกำลังกาย ไม่ออกแล้วค่ะ ผู้ชายชวนไปกิน ก็ไปกิน โอ้โหตัวเหม็นด้วยนะ
<laughs> Lorray.
เดี๋ยวให้ดูค่าความสนิทเนาะ ไหนล่ะ นี่ จะเต็มแล้วอะดูดิ เอ้า ไหนล่ะ เนี่ย จะเต็มแล้วอะ
Ah, Canoe.
Dag dag.
คือเขามาหาเราที่บ้านแบบ
Alphanes.
2 วันติด 3 วันติดอะจนตอนเนี้ยคือจะเต็มหลอดละ
Swepsuflo. Zilmaroy. Clafete Brenatu.
มันเป็นชั่วโมงที่แสนสุขในการร้องเพลงที่บาร์
K West.
อ๋อ โอเค
Jabe Sturka.
Flea Bazoo!
เฮ้ย แต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันแห่งความรักปะ
Oh! Slappa.
เรามอบของขวัญแห่งความรักให้เขาหน่อยสิ เฮ้ย เราจะให้อะไรเขาดี เราไม่มีอะไรเลยอะ อันนี้ที่เราไปตกปลามาได้อะเราให้ เขา เขาจะดีใจไหมนะ
Loya plea Pasta. Ulak. Fanjip Sandfish. Yoyim Shuka.
<laughs> Fayam? Aw. Yabs.
Rabla.
ดีใจไหมอะ
<laughs>
อะไรอีกเนี่ย เป็นการดีที่จะได้ยินน้ำเสียงของคุณตังเม ฉันต้องการถามว่าเราไปทำความรู้จักกับ อ๋อ สักหน่อยไหม พวกเขาดูเหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี อ่ะอยากไปก็ไปจ้ะ
Oh. <laughs>
อ่ะ มา ไหน มันก็ไอเทศกาลนั้นปะ เทศกาลที่มีของเผ็ดให้กินน่ะ นี่ไง ตังเมกินแล้วก็แพ้อะ
Riselect
แต่มันของฟรีนะ กินเถอะ <laughs> ไหนๆก็หิวแล้วแหละ
Lamina
เฉยๆนะ เหมือนไม่เผ็ดอะไรเลย
Oh.
กินได้แบบชิลๆค่ะอ๋อเริ่มละ เริ่มละ
Fibna.
Wabu. Ruskam May. Fala Yadim. Maybe. Phoebe. Blood
Dub.
Vina.
Buckle.
Rejoy you.
พ่นไฟแล้วโห
Zoid.
อ๋อน้องปวดฉี่นะคะ
Stevie! Imba!
อ๋อเดี๋ยวหาห้องน้ำก่อนนะ อันนี้ไงน้องไปเองแล้ว เมื่อกี้มันขึ้นอะไร พ่ายแพ้การแข่งขัน อ๋อ ถ้าเกิดใครพ่นไฟออกปากคือพ่ายแพ้แน่เลย เฮ้ย เขามีอันนี้ให้เก็บด้วยเหรอ เฮ้ย ทำไมเก็บไม่ได้อะ เอาเก็บไม่ได้อะทุกคน โอ้ยเสียใจ นึกว่าเราจะได้ผักไปปลูก แล้วคาเล็บอยู่ไหนคะ เขาชวนเรามานะเนี่ย อุ้ยเขามาร้องเก๋เหรอ เราร้องเพลงกับเขาดีกว่า เอาร้องได้คนเดียว ทำไมอะ
Ah.
มาพูดคุยกับผู้ชายก่อน
B.
โอ้ย
Roshitum Boib.
เขาหล่อมากเลย ดูสิ Oh my god
Blue Bell
เอาไปร้องเพลงซะละทำไมเราร้องเพลงคู่ไม่ได้ฮือ
Zumbafa. Shitaba Kalu Vinva. Yeah. Way fest!
อุ้ยดูเขามองหน้าเราดิ
Debishu Fizi Yamasprada.
เราจะจีบเขาดีไหม
Yabao Glacia Wepka.
เราจะให้ตังเมคู่กับคาเล็บดีไหมอะ
Fimzy. Lamarck Amoeba? A Pleva Zaffle.
Looks like Bama. <laughs> Payun. Silnay. Suflo Gra.
เอาหนูจะไปไหนล่ะ
Barney.
หนูจะร้องเพลง อ๋อ อะไรก็หยุดยั้งฉันไม่ได้ ผู้ชายตามเข้ามานั่งฟังด้วยอ่ะ
Shoot, Revela Garna Fifth. Shoot, Rexevna Risna. Shoot, Mazamos Yodin. Shoot,
เขาจะหนีเพราะเราร้องเพลงหรือเปล่า
Marsarna Shubi Fred. Shoot.
อุ๊ย คุณหุ่นยนต์มา อุ๊ย เราคุยได้ไหม อุ๊ย เขาชักอ่ะ เขาเปียกฝนหรือเปล่า อุ๊ย เขาเป็นอะไร อุ๊ย เขาจะเดทสมอเล่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย เขาเศร้าปะ ทำไมเรากดอะไรกับเขาไม่ได้เลยอ่ะ อุ๊ย เขาช็อตน่ะ โอ้โห โอ้โห เขาจะพังแล้วนะเนี่ย จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วเนี่ย เฮ้ย เราคุยกับเขาไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เอ้ย น้องเล่นฉี่ตัวเองหรือเปล่า เอ้ย สั่งสอนยังไงอะ นี่สั่งสอนเลย สั่งสอนเลย
Shoshabano. Nomic.
พาไปขับถ่ายหน่อยแล้วกัน ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเลยนะ
Konazoi Sneak.
เจ้าตัวดี พาน้องไปฉี่หน่อย หรือน้องฉี่ไปแล้ว โอเค ฉี่นอกบ้านแล้วนะ ทำไมต้องขายอันนึงแล้วก็อุ้มหมา ขายอันนึงแล้วก็อุ้มหมาแล้วก็วาง <laughs> เธอเป็นอะไรของเธอ มันจะขายหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย อันนี้ยังไม่ขายเลย นี่สมาชิกเรามีทั้งหมด 8 คนแล้วนะ
Oh, Yambala.
เราก็เลยต้องขยายห้องเนี่ย
Ah.
เราขยายมันแล้วเรียบร้อย
Ah.
Vinva, Urabao,
โอเค
Flufka,
เดี๋ยวเราให้เงินวันนี้
Flips Baro, Shabadani, Nappy Yekabu.
500 ก็พอแล้วกัน
Yabya, Ospoop,
เอาคนนี้ก่อน
Pilpin Lanzaya. Quexi Fazunia, Kazi Panor.
500
Hooba debris.
Unix now.
อ่ะให้ผู้หญิงผมฟ้าก่อนแล้วก็มา
Yerblin.
Zimaze.
ผู้ชายหมวกฟ้า
The baby.
Oh, Open Ringoya? Yibsy.
Ah, Rochi.
Oh.
Dag.
อ่ะแล้วก็คนนี้
Ah, Bena.
Kasib. Nabasani.
Pandola.
Ooh.
พอได้เงินแล้วก็ไปวาดรูปต่อด้วยนะคะ
Yoyim Shuka.
Thinky new. Umpatash Arfanai. Cricky.
Ruki.
Jeffakalu Yalmazura.
The baby.
Rauis Padushe.
คือทุกคนคนเนี้ยเขาเข้ามาชมรมเราตั้งแต่เขายังไม่แก่ปะ
Torne. Arbamu.
แต่ตอนนี้เขาแก่แล้วใช่ไหมอ่ะ
Rauis Padushe.
Favu.
เขาดูเหมือนเป็นวัยชราเลยอ่ะ
Oh. Mm-hmm.
คือเขาอยู่กับชมรมมา
Where? Sidike.
ตั้งแต่เขาผมสีดำอ่ะถ้าปอจำไม่ผิด
Ulaba.
ใช่ไหมปอจำถูกปะ
Ah, uh-huh. <laughs> Yiptama.
อ่ะแล้วก็คนนี้
Cleaver. Sikafoos.
แล้วก็คนนี้
Scepter.
Oh.
เอ้า
Soy.
ทำไมยังไม่ได้ทักทายกันล่ะ
Huh?
Noosh noosh.
Presu.
Conqueroo Bima. Shimago.
Oh.
Ah,
Miva.
so.
No. Mola Shibane.
Oh.
So.
Susu.
อ่ะให้เงินเขา
Ayifka. Huh. Quexi Fazunia.
อ่ะครบ
Vadish.
หุยเหลือเงิน 25,000 เท่าตอนแรกที่เปิดคลิปมาเลยปะ
Grenade.
จำไม่ได้อ่ะเราจะถึง 50,000 ได้ไงเป้าหมายวันนี้ล้มเหลวแล้วเนี่ยอัดมาจะชั่วโมงนึงแล้วนะยังไม่ได้เงินเลย 50,000 นะ
Dorne. Arbamu.
เออทุกคนมันจะถึงไหมล่ะคือ
Shumba Smurgs Unga.
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละขอลองขายอีกหน่อยสิเฮ้ยอย่างน้อยถึง 30,000 ได้ไหมอ่ะ อย่างน้อยถึง 30,000 ได้ไหมคลิปนี้
The Borrow Elbow.
Maybe
So.
รัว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 ตอนนี้
Hmm.
จะ
Moishi
30,000 แล้วค่ะ
Wait. Huh. So.
โอ้ 2,300 my god
Oh.
Mushy peachy.
คือวันนี้ขายดีมากค่ะขายได้แบบรัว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 ตอนนี้มี
Shabarawa. Ebony Shoe. The Zomba Gray.
36,000 แล้วอะทุกคน เราอาจจะได้ถึง 40,000 เลยนะเนี่ย
Elon. Grimlo.
ลองดูนะ
Oh.
Oh.
Yeah.
เฮ้ยมันขายดิบขายดี
Oh.
Oh, yep. Yogamativo.
Oh.
Wakaru. Huh.
หุย 2,300เฮ้ยมี 2,000
Dota Vepi. Bibishi Penoisa Moikathorn, huh?
หลัก 2,000 นี้หลายอันอยู่นะ
Embo.
เติมสต็อกหน่อย
Benadette? Huh?
มันมีแต่แบบ ภาพอย่างนี้แฮะ
Gift the babe.
Huh.
อุ๊ยเราขายได้ 41,000 ค่ะ โอ้ my god
Konozoi Sneeb.
จริงๆก็อยากให้ถึงเป้า 50,000 อยู่นะเนี่ยแต่คือแบบ อัดมาชั่วโมงกว่าแล้วว่าเราจะล้มเลิกหรือเราจะทำต่อให้มันถึงดี
Huh. Porzave.
อุ๊ย ผู้ชายมาหา
Peppery Stubber.
เห็นไหมเขามาหาเราอย่างนี้นี่แหละ อุ๊ย <laughs> มี อุนจิหมาหน้าบ้านมีฉี่หมาในบ้านโอ้อายจุง
Marik Poshiba? Oh, Tinquil. Ole. Yokabina. <laughs>
Oh.
เพื่อนเราขอ
Halesha Wes.
มาขายรูปก่อนได้ไหม
Gelna Bamboo. Hey,
มาขายอีกสักรอบสิ
Mativo.
เราอยากได้
Hibine.
50,000 ตามที่เราตั้งใจเอาไว้อะ
Maro Albo. Savara.
Nay. Don't Veppy.
นายเล่นในบ้านเราไปก่อนนะเราขายรูปแป๊บหนึ่ง
Bibishi Panara. Pane.
น้องหัวใจให้เรารัวๆเลยค่ะ <laughs> คืออะไรอะมันหมายความว่าไงอะทำไมน้องมีหัวใจออกมารัวๆเลย
Simona Zero. Shippany, Hoppenmore. 1 5.
ดูดิ
Oh.
น่ารักเนาะ ทำไมอะคือน้องแสดงออกว่าน้องรักเรางี้ปะ จริงๆมันมีวิธีที่แบบโกงมากๆอยู่นะจำไอ้ร้านชานมขายเสื้อมือสองได้ปะคือเราสามารถตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้อะแล้วคือแบบ
Amber. Benadette? Huh? Gift the babe.
เคยตั้งแบบเป็นหมื่นมันก็ขายได้อะคืออันนั้นคือจะรวยในพริบตาเลย
Bishi Bishi. Shippy Shefflet.
ปอก็เลยแบบเฮ้ยมันโกงเกินไปอะแค่มาขายรูปนี้ก็โกง
Yum Flub, Stulane.
แล้วนะแต่คือมันเหนื่อยอะมัน
Oh boy Feda. Buena Beef.
หาคนซื้อยากมากเลยอะแต่ถ้าขายได้อะก็คือแป๊บเดียวดูดิ
Ushtari.
จะ 50,000แล้วอะ
Hmm.
อีก 3,000 เท่านั้น ได้ไหม
Embo.
Oh, Brompirba. Oh.
อุ๊ยภาพนี้ของเราสวยมากเลยนะ
Nah. Need.
Hmm.
Huh.
อีกขออีกครั้งหนึ่งขอให้ถึง อุ๊ย ใกล้แล้วนะ
Oh.
อุ๊ยเขามาแก่ต่อหน้าเราเลยเมื่อกี้เห็นปะเขามาฟิ้งกลายเป็นคนแก่ต่อหน้าต่อตาเราเลย
Bishy Peachy. Shippy Shefflet. Yum Flub, Stulane.
Bimba Griffin.
มา ขายอีกเราจะต้องถึง 50,000 ให้ได้ คือตอนนี้อัดมานานมากแล้วนะ อีก 200 อีก
Nah, Shloiba.
100 กว่าบาทเนี่ยเราก็ถึง 50,000 แล้วนะ
Hmm.
Huh?
Oh.
เฮ้ยขอร้องละ
Oh.
ขอร้องละสักคนหนึ่ง
Benchui. Oh.
เฮ้ยขายก้อนขายก้อนมันจะได้แล้วลูก
Hmm.
เย
Oh, Hishinoi.
้ ถึง 50,000 ตามที่พูดไว้แล้วนะคะ
Boy, Feba. Glena V. Ushtari.
ขายจนหมดเวลาก็พอ เอาละค่ะ วันนี้เราหาเงินได้ทั้งหมด 51,978 บาท โอ้ย อีก 20,000 สอาตี 30,000 เราก็จะเปิดคลินิกได้แล้วนะ เฮ้ย มันเร็วไปปะ เราหาเงินเร็วขนาดนี้เลยเหรอ แต่ปอคิดเอาไว้แล้วนะว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดคลินิกได้อะ เราก็จะหาเงินให้ถึง 1 ล้าน เพราะส่วนใหญ่ซีรีส์ เริ่มต้นด้วยเงิน0 บาท เขาจะต้องมีเป้าหมายที่มีเงิน 1 ล้านบาทใช่ไหมถึงจะสำเร็จภารกิจ ปอก็จะไปให้ถึง 1 ล้านเหมือนกัน เอาละค่ะทุกคน ในวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการหาเงิน 50,000 บาทจนได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย